ดิฉันก็เข้าใจฟีลลิ่งนะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยเวลาพอตกอยู่ในสถานการณ์แบบคับขันหรือว่าอะไรใดๆเนี่ย อันนี้พูดแบบกลางๆนะ คุณอาจจะมีความกลัวอาจจะมีความไม่กล้าหรืออะไร แต่ใดๆนะคะในฐานะที่ดิฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะแต่ดิฉันมีจิตใจเป็นผู้หญิง <laughs> ถ้าเรารู้สึกไม่ชอบ ให้ปฏิเสธ ให้ปฏิเสธ ไม่ชอบ รู้สึกว่าการกระทำใดๆเป็นการคุกคาม ให้รีบป้องกันตัวเอง และต้องปฏิเสธเป็น อย่าพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายอย่าเด็ดขาด อย่าเด็ดขาด อะไรที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือการคุกคามแล้วคุณไม่ชอบคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย คุณต้องแสดงออกทันที ทันที อย่าเป็นหมาหยอกไก่นะ อย่าเป็นหมาหยอกไก่ห้ามเป็นหมาหยอกไก่ ห้ามแบบห้ามเลยอ่ะห้ามแบบคุณต้องปิดประตู คุณต้องปิดประตู ปิดประตูอันนี้พูดถึงเรื่องความปลอดภัยของตัวคุณเองเลยนะดิฉันไม่ได้บอกว่า มันเป็นความผิดเพราะว่าคุณให้ท่าคุณอ่อยอะไรดิฉันไม่ได้ว่าผู้หญิงนะแต่ถ้าคุณจะคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของคุณตัวคุณน่ะ คุณต้องปิดประตูเลยปิดประตู ไม่ใช่ปิดประตูตีแมวนะปิดประตูไม่ให้แมวมันเข้า อีดอก แต่ผู้หญิงบางคนคือปิดประตูแต่ตีแมวล่อให้แมวเข้ามาก่อนแล้วปิดประตูตีแมวไม่ได้ ไม่ได้นะคะ มึงต้องปิดประตูไม่ให้แมวมันเข้าแต่ไม่ใช่ว่ามึงหลอกให้แมวเข้ามาแล้วมึงปิดประตูตีแมวอันนี้ไม่ถูกนะคะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะอันนี้พูดแบบกว้างๆเป็นสุภาษิตจะสอนผู้หญิง ว่าเราต้องรู้จักการปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงที่เราจะไม่ปลอดภัยที่เราจะถูกคุกคามหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ อย่ายอมให้ใครแทะโลมเราถ้าเรารู้สึกว่าอ่ะสมมติอันนี้พูดนะ สมมติเป็นการพูดคุยกันผ่านแอปผ่านอะไรอ่ะพูดคุยกันถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความไหนเช่นผู้หญิงอ่ะมันดูออกถ้าคุณรู้สึกว่าข้อความแบบนี้มันเริ่มเป็นการคุกคาม เริ่มไม่ให้เกียรติเริ่มล้ำเส้นคุณจะต้องปิดประตูเลย ถ้าเขาถามว่าได้ไหมคุณต้องตอบว่า ไม่ได้ไม่ใช่บอกได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้ คุณต้องบอกว่าไม่น่าจะเหมาะนะคะ ไม่น่าจะเหมาะนะคะ ไม่ดีกว่าค่ะ ผู้ชายมันก็จะรู้ว่าโอเคผู้หญิงแบบเนี้ยไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่เล่นเขาไม่เล่นด้วยกับเรา เข้าใจเปล่า เขาไม่เล่นด้วยกับเรา ผู้ชายมันจะได้แบบถอนสมอไปเลิกตื้อแต่ถ้าผู้ชายส่งลูกมาให้แล้วมึงดันตบกลับเงี้ย เสิร์ฟผู้ชายเสิร์ฟอีผู้หญิงตบผู้ชายเสิร์ฟอีผู้หญิงตบไม่ได้ ไม่ได้อันนี้พูดกันแบบแฟร์ๆเลยว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันคือการอนุญาตให้ผู้ชายคิดเกินเลยไม่ใช่แต่ไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้คุณไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วมันจะเป็นโทษต่อตัวคุณเอง มันมีวิธีการหมดการปฏิเสธการไม่ให้ช่องอ่ะ คุณต้องไม่ให้ช่อง เข้าใจไหมคุณอย่าให้ช่องอันนี้พูดกันนะในฐานะผู้หญิงนะว่าคุณอย่าให้ช่องในมุมของผู้หญิงนะว่า ปฏิเสธไปเลยอะไรที่เริ่มรู้สึกว่านี่คือการคุกคาม การจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์อะไรใดๆก็ตามแต่ที่ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้พี่อ้อมสมมติเรารู้แล้วว่าเราจะต้องไป2 ต่อ 2อย่างนี้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เป็นความไม่ปลอดภัยมากๆในการที่เราจะขึ้นรถ หรือไปอยู่ในสถานการณ์อันไหนก็ตามแต่ที่เป็นการอยู่กัน2 ต่อ 2และมีโอกาสที่เราจะถูก ล่วงละเมิดได้ เราต้องไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นคือปิดประตูไปเลยเพื่อ เซฟความปลอดภัยของตัวเราเอง เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะคุณต้องทำนะอันนี้ดิฉันพูดแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องประเด็นที่มันเกิดนะอันนี้พูดแบบกว้างๆเลยว่าอันนี้พูดกันในมุมของผู้หญิงว่าไม่ได้มองในแง่ว่า เฮ้ยเราไม่ได้คิดอะไรที่เราพูดแบบนี้เพราะว่าเราก็ให้เกียรติเพราะว่าก็ไม่คิดว่าผู้ชายเขาจะเกินเลยอ่ะหนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเกินเลยหนูก็ให้เกียรติเขาเพราะว่าเห็นว่าเขาเป็นผู้ใหญ่อะไรใดๆก็ตามแต่ใช่เราอาจคิดแบบนี้แต่ผู้ชายคิดหรือเปล่าล่ะ คำถามคือ ผู้ชายเขาคิดแบบเราหรือเปล่าว่า อ๋อน้องเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาคงให้เกียรติเรา เฉยๆ นับถือเราเป็นลุงเป็นน้า <laughs> เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่คิดสิฉะนั้นก็นั่นแหละว่า อย่าทำอะไรที่จะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันอันตราย ปิดประตูตั้งแต่แรกเลย เราก็ปลอดภัย ปิดประตูตั้งแต่แรกเลย นะคะดีกว่านะอันนี้ดิฉันพูดในมุมที่ว่า คุณผู้หญิงนะถ้าคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากคุณไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้คุณไม่ชอบที่ผู้ชายมาแอลคุณเตาะคุณอะไรอย่างนี้คุณไม่ชอบ รู้สึกแบบ เดี๋ยวจะเกินเลยหรืออะไรคุณปิดประตูไปเลยค่ะ ปิดตายไปเลย ปฏิเสธไปเลยผ่านข้อความก็ได้มันมีวิธีการเยอะแยะ ผ่านข้อความ สมมติผู้ชายบอกว่า ถ้าหนูว่างๆก็ ส่งรูปมาให้พี่ดูบ้างได้ไหมพี่ชอบหนูหนูเป็นคนแบบ น่ารักดีพี่อยากเห็นรูปหนู อะไรอย่างนี้เราต้องบอกว่า ไม่น่าจะเหมาะนะคะไม่สะดวกค่ะ ไม่สะดวกค่ะ ไม่สะดวกนะคะคุณลุง <laughs> อะไรเงี้ยมึงก็พูดไปเลยให้มันหมดหวังไปเลย ไม่สะดวกนะคะคุณลุง หนูไม่สะดวกค่ะคุณลุงอย่างนี้ไปเลย มึงพูดอย่างนี้ไปเลยมึงตัดประตูไปเลยมึงปิดประตูไปเลยมึงเรียกมันลุงไปเลยมันรู้ตัวแล้วทีเนี้ย มันจะท้อแท้แล้วมันจะหมดหวังแล้ว ไม่สะดวกนะคะคุณลุง ไปเลย ไปเลย มึงพิมพ์ไปเลยไม่สะดวกนะคะคุณลุง หรือก็พิมพ์เลยลุงจะเอารูปหนูไปทำอะไรคะ ลุงจะต้องการเอารูปหนูไปทำอะไรคะ มึงพูดไปเลย มึงก็พูดไปตีปกป้องตัวเองอะ save ตัวเองอะ พี่คุยด้วยได้ไหมอย่ารายงานพ่อนะอันนี้สมมติเป็นเหตุการณ์สมมตินะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรทั้งนั้นย้ำว่าเป็นเรื่องสมมุติและกำลังพูดเพื่อ อยากจะช่วยผู้หญิงหลายคนที่ให้แบบว่าปลอดภัยไม่อยู่ในสถานการณ์ที่มันจะต้องถูกอะไรใดๆก็ตามแต่ที่มันไม่ดีไม่งาม สมมติก็มีถ้าสมมติผู้ชายบอกว่า ขอคุยกับหนูได้ไหม2 ต่อ 2นะ อย่ารายงานพ่อนะอ๋อไม่ได้ค่ะทุกอย่างหนูต้องพูดให้พ่อรู้มึงก็พิมพ์ไปสิ มึงก็พิมพ์ไปสิ อ๋อไม่ได้ค่ะทุกอย่างพ่อต้องรับรู้ค่ะ เนี่ยตอนเนี้ยที่หนูกำลังพิมพ์พ่อก็นั่งอยู่ข้างๆนะปุ๊บมึงก็ถ่ายรูปพ่อส่งไปเลย มึงก็ถ่ายรูปพ่อมึงไปเลยอ๋อไม่ได้ค่ะทุกอย่างพ่อต้องรับรู้ค่ะแล้วมึงก็ปุ๊บมึงก็หันไปหาพ่อมึงปุ๊บแล้วมึงก็ถ่ายรูปพ่อมึงแล้วมึงก็ส่งไปเนี่ยพ่อตอนนี้พ่อหนูก็นั่งอยู่ข้างๆแล้วมึงว่าผู้ชายไปต่อไหมผู้ชายไม่ไปต่อแล้ว ผู้ชายไม่ไปต่อแล้ว ผู้ชายไม่ไปต่อแล้ว เข้าใจเปล่าแค่นี้ผู้ชายก็ไม่ไปต่อแล้วปะล่ะ แต่ถ้า ไปพิมพ์ว่าได้ค่ะ ได้เลยค่ะได้ค่ะเนี่ย ไม่ให้จะให้มองยังไงอ่ะ จะให้มองยังไงอ่ะดิฉันก็มองเป็นอื่นเป็นใดไม่ได้นะ ต่อให้โอเครู้แต่มันเป็นแบบอ๋อคงไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็ก็ friendly อะไรอย่างงี้มัน เฮ้ย นะเคยฟังเพลงไหมหากเธอไม่ทอดสะพานข้ามไปใครจะทอดข้ามมา ตบมือข้างเดียวอีกครั้งมันก็ดังไม่ได้ <laughs> อยากจะร้องเพลงเหลือเกิน หากว่านั่นแหละไป นะ หากว่าเธอไม่ทอดสะพานข้ามไปใครจะกล้าข้ามมา อ๋อร้องผิดขอโทษค่ะ ยุค90นะ หากว่าเธอไม่ทอดสะพานข้ามไปใครจะกล้าข้ามมามันก็ไม่มีใครข้ามมาได้อยู่แล้ว ปิดประตู ปิดประตู ดีที่สุด ไม่อันนี้ไม่ได้พูดถึงสถานการณ์เจาะจงแต่พูดเพื่อให้คุณน่ะได้แง่คิดคุณมีลูกผู้หญิงหรือคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าบางทีดิฉันเข้าใจว่าผู้หญิงเรามันยากในลักษณะบางอย่างที่ สมมุติว่าผู้ชายคนนั้นเป็นหัวหน้าเรา ผู้หญิงบางคนจะต้องเคยเจอสถานการณ์ที่มันอึดอัดใจอย่างนี้เช่น อันนี้เป็นเจ้านายเราแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ เข้าใจปะล่ะเขาเป็นเจ้านายเรา หรือว่าเขาเป็นใครที่มี something บางอย่างที่มีผลต่อ หน้าที่การงานเราหรืออะไรเราแบบเนี้ยแล้วเราต้องไปอยู่ในสภาวะแบบนั้นที่เราแบบว่า ยากใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้เจาะจงแต่เจาะลึกเข้าใจเปล่า นะก็นั่นแหละคุณจะได้เอาไปแบบ ไปใช้เลยถ้าสมมติว่าคุณต้องตกอยู่ในสถานการณ์นั้นคุณจะได้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้จะพูดเพื่ออะไรจะพูดว่าคุณจะได้ปกป้องตัวเองได้แล้วเรื่องแบบนี้จะได้ไม่เกิด ถ้าคุณห่วงนะอันนี้พูดถึงในเคสว่าถ้าคุณห่วง คุณรักศักดิ์ศรีในตัวคุณและคุณไม่อยากให้ใครมาทำอะไรที่คุณรู้สึกว่านี่มันคือการละเมิด นะฮะ ไม่รู้แหละละเมิดทางอะไรก็ว่าไปนั่นแหละไม่อยากลงดีเทลเยอะนั่นแหละคุณก็ต้อง มีวิธีที่คุณจะต้องปกป้องตัวเองหรือเอาตัวรอดได้ใช้คำว่าเพื่อเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์อย่างว่านั้น นะคะอย่าไปดูเบาอย่าไปดูแคลน การที่แบบว่าใช้ข้อความคุยข้อความหรือพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันแบบเหมือน เกินเลยไปแล้วว่า เข้าใจไหมคะมันก็จะอันตรายนะ มันจะอันตรายนะคะอันนี้พูดแบบ ดิฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะดิฉันเป็นกระเทยนะแต่ว่าดิฉันแบบ เคยฟังสัมภาษณ์พี่เคนณเดชน์ ไม่ใช่เคยฟังสัมภาษณ์พี่เคนธีรเดชว่าไม่แม้จะเปิดโอกาสให้ตัวเองฉะนั้นยากที่จะ มีคนกล้าเข้ามาแทรกได้อ๋อไม่ถึงว่าแทรกกลางใช่ไหมคะ เนาะนั่นแหละนั่นแหละอันนี้พูดไม่ใช่จะโทษผู้หญิงนะเดี๋ยวผู้หญิงไม่ต้องมาด่ากูนะเขาบอกก่อนเดี๋ยวแบบทัวร์ชะนีไม่ต้องมาลงนะอันนี้พูดเพราะว่า พูดเพราะว่าอะไรอ่ะ เห็นใจพวกคุณนะเดี๋ยวจะบอกว่าอ๋อมึงมาโทษผู้หญิงเหรออีทำไมมึงไม่ไปโทษผู้ชาย แล้วผู้หญิงก็ยังเด็กอยู่อะไรอยู่เขาจะไปรู้ได้ยังไงล่ะผู้ชายมีวุฒิภาวะยับยั้งชั่งใจ กูก็เข้าใจแบบที่มึงเข้าใจนั่นแหละ แต่บางอย่างน่ะถ้าสมมติว่ามันเกินเลยไปแล้วหรือมันเกิดขึ้นแล้วบางทีมันแก้ไขไม่ได้เข้าใจเปล่าการถูกล่วงละเมิดหรือว่าอะไรใดๆก็ตามแต่เนี่ย ฉะนั้นวิธีการที่ดีก็คือการที่เรา save ตัวเองดีกว่าไหมล่ะ แค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่า ผู้ชาย มีการศึกษาผู้ชายมีวัยวุฒิมากกว่าผู้ชายไม่ควรแบบนี้ผู้ชายไม่ควรแบบนั้นก็มันรู้หน้าไม่รู้ใจไหมล่ะคนเราคำถาม อันนี้พูดแบบกว้างๆนะไม่ได้บอกว่าใครไม่ดีใครเลวใครอะไรไม่ได้ว่านะ ก็นั่นแหละก็รู้อยู่แล้วนี่ ก็เราตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันเป็น ความเสี่ยงเป็นความอันตรายสำหรับตัวเราทำไม ในเมื่อเราสามารถจัดการได้ จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่มันไม่ดีต่อตัวเราเองทำไมแค่นั้น นะคะดิฉันก็ <laughs> ยังก็พูดได้แค่นี้แหละเดี๋ยวผู้ชายพูดกว้างๆอันนี้คือมุมทั่วไปเข้าใจได้ใช่ใช่ก็คืออันนี้พูดถึงมุมทั่วๆไปวิธีการจัดการและวิธีการรับมือถ้ามันมีสถานการณ์แบบนี้ก็เอามาถอดบทเรียนแล้วก็แชร์ลิงไปกับพวกคุณนั่นแหละแต่ดิฉันรู้ว่าโดยปกติมันก็ทุกคนก็มีวิธีการที่ จะดูแลตัวเองอยู่แล้วแหละ นะดิฉันก็รู้อยู่แล้วว่าพวกคุณก็คงมีวิธีการที่พวกคุณ จะดูแลพวกคุณอยู่แล้ว นะก็ นั่นแหละแล้วถ้ามันเกิดอะไรใดๆขึ้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันอันนี้จริงๆก็ นะก็แจ้งความไปอะไรไป ถ้า คิดว่าอันนี้พูดแบบกว้างๆนะถ้าคุณคิดว่าเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอะไรเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าเหนือสิ่งอื่นใด คุณต้องดำเนินคดี คุณต้องดำเนินคดี ไม่ทำอย่างอื่นนอกเหนืออย่างอื่น ที่จะทำให้คน เข้าใจได้ว่าหรือมองได้ว่า อะไรก็ตามแต่ คุณจะต้องไม่ ถ้าคุณต้องการปกป้องศักดิ์ศรีคุณ